คนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่ผ่อนได้นะครับ วันนี้ผมพามาดูในทำเลที่ดีมากเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ในโครงการฟูฟู่เทศบาลจอมพลตำบลจอมบึงนะครับผมแล้วก็แปลงเนี่ยครับมันจะเป็นโครงการที่ติดกับถนนเส้น สี่พันสิบหก ทางหลวงชนบทนะครับ ทางด้านนู้นคือไปศาลเยาวชนนะครับ ในเขตของอำเภอเมือง ส่วนทางด้านนี้ครับ ไปที่สี่แยกไฟแดงวัดถ้ำสิงโตทองครับ ห่างจากสี่แยกไฟแดงวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ โรงพยาบาลเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ห่างจากเราเนี่ย สี่ กิโล นั่นหมายความว่าภายใน ห้า นาทีก็ถึงแล้วครับ คุณอยากจะโทรสั่งเซเว่นนะครับ หรือว่ากดในแอปเอา เขาก็สามารถมาส่งให้คุณได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่ดินในโครงการเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู มี สามร้อย ตารางวาครับผ่อนได้ด้วยอ่าเราลองไปดูกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดป่ะ เดี๋ยวผมพาเดินไป ก่อนอื่นครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับ ทางเข้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งแต่ถนนเส้นทางหลวงชนบทเข้ามานะครับ ไปจนถึงด้านในแปลงที่ดินของเราเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตที่คุณเห็นเนี่ยกว้าง สิบ เมตรอ่าดูจากรถมอเตอร์ไซค์ขี่นะครับ คุณเรียงกันเป็น สิบ คันยังได้เลยนะครับผมว้าว ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ข้างหน้าไฟฟ้าสามเฟส ข้างในครับ มีไฟฟ้าย่อยที่เราขยายไปให้แล้ว หน้าแปลงเลยครับผม แล้วข้างหลังผมเนี่ยครับ ก็จะมีท่อประปาที่ทำเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ข้างในก็มีน้ำประปาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ เข้าไป หนึ่งร้อย เมตร เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่หน้าแปลงต่อครับ ว่าแปลงนี้เป็นยังไงครับ เข้ามาจากเส้นถนนหลักเนี่ยก็เพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น และถนนเข้ามาจนถึงหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็กว้างถึง สิบ เมตร เป็นถนนคอนกรีต ช่วงของหน้าฝนไม่ต้องกลัวเรื่องของการเฉอะแฉะนะครับ แล้วก็เส้นทางไม่ขรุขระไม่ลำบากเลยนะครับ ไฟฟ้ามี มีน้ำประปาทั้งสองข้างมีเรียบร้อยแล้ว และนี่คือที่ดินของเราแปลงนี้ครับ ที่ดินของเราเป็นแปลงนี้เลยนะครับ สามร้อย ตารางวาครับ แล้วก็ได้หน้ากว้างถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร ความลึกไปจนถึงด้านท้ายเนี่ย สี่สิบห้า เมตรนะครับผม แล้วดูครับบริเวณโดยรอบครับ เป็นลักษณะประมาณนี้เลย ถนนข้างหน้าแปลงเนี่ยกว้างมากนะครับ สิบ เมตรครับ ไฟฟ้าไม่ต้องห่วงมีหน้าแปลงอยู่แล้ว น้ำประปาก็มีหน้าแปลงนะครับ ข้างในนู้นจะมีบ้านอยู่สองหลังนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลักษณะของพวกที่ดินที่อยู่ในโครงการเรานี่แหละครับผม แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะเป็นแปลง สามร้อย ตารางวาที่ผมพูดถึงเมื่อตะกี้นี้นะครับผม อ่ะ เราลองดูกันนะครับ สามร้อย ตารางวาแปลงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม มาเลย สามร้อย ตารางวาแปลงนี้นะครับ ราคาปกติเนี่ย หกแสนเก้าหมื่น ตอนนี้ผมลดโปรโมชั่นให้พิเศษนะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น แล้วอยากจะผ่อนเนี่ยก็ได้ด้วยนะครับผม งวดละ หนึ่งห หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบแปด บาทนะครับผม สามสิบหก งวด วางเงินดาวเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับเป็นที่ดินที่ลักษณะของปรับเรียบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยปลูกต้นไม้เอาไว้ให้นะครับข้างหน้าเนี่ยหันหน้าไปทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้สบายๆเลยนะครับตอนเย็นเนี่ยแดดร่มมากเลยนะครับข้างในครับมีปรับถมที่ดินเพิ่มให้ด้วยเพื่อใครที่อยากจะปลูกสร้างบ้านนะครับผมก็รับลมครับเราถมมาให้เนี่ยเผื่อลูกค้าอยากจะรับลมนะครับผมเพราะว่าแถวเนี้ยครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่แล้วเขาก็ทำการเกษตรกันนะครับผมแถวนี้แล้วก็แปลงเนี่ยคือทำเลดีมากนะครับส่วนโครงการนี้ที่ดินนี้นะครับห่างจากถนนเส้นสี่เลนนะครับสามกิโลครับแล้วก็ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นแล้วถ้าเกิดเราจะเข้าตลาดจอมบึงนะครับตลาดจอมบึงเนี่ยห่างจากเราไปเนี่ยเพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นดีมากในตลาดมีโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยเลยนะครับผมโหแบบสุดยอดมากถ้าเกิดว่าใครที่มาอยู่นะครับเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเรามีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงบริเวณบนเนินที่ดินกันแปลงนี้นะครับเราจะเข้ามาจากตัวเมืองราชบุรีนะครับประมาณราวๆยี่สิบสี่กิโลเมตรแล้วก็จากกรุงเทพผมวัดที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรเท่านั้นก็ถือว่าระยะทางสั้นมากนะครับผมประมาณสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณมาปลูกสร้างบ้านบนเนินที่เราถมไว้ให้นะครับคุณก็จะได้วิวแบบอย่างนี้เลยนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยลมพัดดีมากแถวนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับส่วนมากแล้วก็ชาวบ้านทำการเกษตรอย่างที่บอกอยู่นะครับผมอ่ะใครที่สนใจแปลงนี้สามร้อยตารางวาโปรโมชั่นจาก หกแสนเก้าหมื่น เนี่ยผมให้คุณ หกแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจผ่อนนะครับก็ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบแปด บาท สามสิบหก งวดนะครับผม แล้วก็วางเงินดาวเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทไฟฟ้าน้ำประปามีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมมีล้อมรั้วแนวเขตให้เสร็จสรรพเรียบร้อยที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะครับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงกว้าง สิบ เมตรนะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางทำเลดีนะครับอันนี้ผมวนให้ดูแบบโดยรอบๆเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย